สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ช้อนเหรียญราคาต่ำๆในช่วงนี้นะ ก็แสดงความยินดีกันก่อนแล้วกันเนาะ มันลงแล้วก็มองเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโอกาสแล้วกันนะ เพราะว่าเหรียญมันลงเนี่ยมันก็คือโอกาสที่เราจะได้ของถูกนะ เราคิดแบบนี้แล้วกันเนาะจะได้สบายใจ ผมไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไง แต่ผมรู้สึกว่าผมสบายใจทั้งๆที่ผมก็ดอย <laughs> ดอยยังไงให้มีความสุขนะ ดอยยังไงให้มีความสุขนะ ก่อนอื่นเลยวันนี้จะมาเล่าข่าวอะไร มันเป็นข่าวดีครับมองข่าวดี ตอนนี้ยังเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอยู่เนาะ ซึ่งหลายๆทั่วโลกก็ช่วยของ เขาเรียกอะไร ไปช่วยยูเครนกันบ้าง นู่นนี่นั่นเนาะโอเค ก็เรื่องสงครามก็ไม่อยากจะพูดเยอะแล้วกันเนาะ เราก็เข้าใจกันอยู่ว่าเราไม่อยากให้มันเกิดนะครับ เพราะว่าก็อยากให้มันผ่านพ้น ไม่อยากให้มีการสูญเสียนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันเขาเรียกอะไรรุนแรงไปมากกว่านี้เนาะ อยากให้ยุติไวๆนะครับ ส่วนวันนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่อง DogeCoin นะฮะ ซึ่งขอขอบคุณพ่อบ้านคริปโตนะครับ ขอบคุณนะฮะที่ทำข่าวแล้วก็มีคลิปข้อเสนอแนะต่างๆ เอามาให้เรา เป็นข้อมูลล่าสุดเนาะที่ผมเอามาแชร์เอามาเล่านะครับ ก็ขอบคุณจากพ่อบ้านคริปโตด้วยนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ เหรียญ DogeCoin นะครับ ก็มีการออกมาเปิดรับบริจาค เหรียญให้ช่วยยูเครนเนาะก็รับจาก DogeCoin นี่แหละนะครับ แล้วเขาก็มีการแบบเขาเรียกทวิตกันหลายๆอย่างเลย ขอพวก Tesla เรื่องของอีลอน มัสก์บ้างอะไรบ้างเนาะมีการที่แบบเหมือนจะขอให้มาร่วม แบ่งปัน เพราะว่าตอนนี้ที่ ยูเครนก็มีความยากลำบากเนาะ ก็เลยมีการปั่นทวิตกันขึ้นมาในเรื่องของอยากให้ คนที่เคยปั่น DogeCoin เนี่ยก็คืออย่างอีลอน มัสก์เนี่ยมาแบบมาช่วยเหลือหรือ ช่วยกันแบบปั่นกระแสให้มันเกิดเหรียญ DogeCoin ก็เพราะว่าตอนนี้น่าจะมีในเรื่องของแบบเปิดรับการบริจาคเงินต่างๆจากทั่วโลกนะฮะด้วย เหรียญคริปโตเคอเรนซีก็คือเปิดรับจาก DogeCoin ด้วยนะฮะเพราะว่าน่าจะเกิดในเรื่องของภาวะสงครามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การอาหารน้ำดื่มนะฮะ การรักษาพวกการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นการ นะ ป่วยต่างๆเกิดการโดนยิงสงครามมันเกิดทุกอย่างเลยอาหารการกินนี่น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันลำบากมากๆนะก็เลยเกิดการที่รับบริจาคเงินของ ด้วย DogeCoin นี่แหละเรื่องคริปโตเคอเรนซีเพราะว่า พวกธนาคารพวกอะไรอย่างนี้ก็น่าจะมีปัญหาไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย คนก็เลยหันมา เปิดด้วยเหรียญการโอนด้วยคริปโตเคอเรนซีผมว่านะมันก็เป็นสิ่งที่ดีส่วนข้อดีของมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อในมุมผมนะผมมองว่าการที่มีคนเข้ามาแห่ ใช้เหรียญคริปโตหรือเหรียญ DogeCoin เนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ DogeCoin เนี่ยน่าจะพุ่งนะครับน่าจะพุ่งน่าจะมีราคาที่มีอุปทานเพิ่มมากขึ้นเนาะมี demand และ supply เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับในทั่วโลกที่หันมา เมื่อเขารับบริจาคด้วย เหรียญของ DogeCoin เนาะมันก็น่าจะส่งผลต่อ DogeCoin ที่มันพุ่ง เหรียญมีราคามากขึ้น มีการใช้เกิด transaction เพิ่มมากขึ้น มีการซื้อขายตลอดเวลาเนี่ย มันก็น่าจะทำให้ราคาขยับ ราคาก็น่าจะไม่อยู่แค่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วคนทั่วโลกผมว่าตอนนี้นะ ถ้ารัสเซียกับ ยูเครนเนาะ คนก็น่าจะเห็นใจยูเครนอย่างมหาศาลอยู่แล้วแหละ เพราะว่านะ ก็อย่างที่รู้ๆกันเราก็เห็นในสิ่งไม่ว่าจะเป็นภาพในโซเชียล ใน TikTok เอยใน Facebook เอยในอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นกัน แล้วก็มีการมาแชร์กันเนี่ย เราก็รู้สึกว่า มันรุนแรงจริงๆนะครับ ตอนแรกผมทำคลิปมาหลายๆคลิปเนี่ยผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีรุนแรงกันขนาดนี้เนาะ เราก็รู้สึกหดหู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึก อยากให้มีการยุติลงเร็วๆ แล้วก็ ถ้ามีการเอาเหรียญ DogeCoin มาช่วยกันแบบนี้ มันก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นไอเดียที่ดี ผมพูดอย่างนี้เนาะ ผมมองว่าอย่างนี้เนาะ อย่างน้อยเขาก็น่าจะทำให้ มีทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะ มันก็น่าจะจบได้ แล้วก็ DogeCoin เหรียญคริปโตเหรียญนี้ก็น่าจะเติบโตได้อีก รออีลอน มัสก์ออกมาทวีตก่อนนะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะมีการร้องขอนู่นนี่นั่น ส่วนเรื่องเนื้อข่าวก็มีประมาณนี้เนาะ และมีมากกว่านี้อีกนะฮะ แต่ว่าผมสรุปมาคร่าวๆประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ